สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบคุณจิรชาตาเอี่ยมรัศมีและดิฉันเบญจมาลันทิพย์ขันทองกับช่วงของฟื้นฟูประเทศไทยนะคะกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานค่ะว่าจนถึงขณะนี้มีพื้นที่ที่ประกาศให้เป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติหนาวแล้ว สิบหก จังหวัดค่ะส่วนใหญ่อยู่ในภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีภาคกลางสองจังหวัดก็คือสุพรรณบุรีแล้วก็ราชบุรีในบางอำเภอขณะที่กระทรวงมหาดไทยก็ได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยหนาวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อบูรณาการความช่วยเหลือต่างๆรวมถึงการจัดทำรายชื่อผู้ประสบภัยหนาวด้วยนะคะในขณะที่ในส่วนของภาคใต้ตอนล่างเองก็ยังคงต้องเฝ้าระวังแล้วก็จับตาอิทธิพลของพายุโซนร้อนวาชิที่พัดถล่มเกาะมินดาเนาของฟิลิปปินส์ก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ
ค่ะซึ่งที่ฟิลิปปินส์นั้นรายงานล่าสุดพบว่ายอดผู้เสียชีวิตนั้นเพิ่มขึ้นเป็นพันคนแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ พายุโซนร้อนวาชีนั้นอ่อนกำลังลงกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะโดยมีรายงานว่าจะขึ้นฝั่งที่ประเทศมาเลเซียในวันพรุ่งนี้นะคะและจะส่งผลให้ภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชจนถึงนราธิวาสมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ส่วนที่จังหวัดปัตตานีปริมาณน้ำในแม่น้ำปัตตานีที่เพิ่มขึ้นจากฝนที่ตกต่อเนื่องก่อนหน้านี้ยังคงส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนประชาชนค่ะบ้านเรือนในตำบลบาระเฮาะและตำบลปะกาฮารังอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานียังคงถูกน้ำที่เอ่อล้นจากแม่น้ำปัตตานีเมื่อสี่วันก่อนท่วมขังหลังในพื้นที่ฝนตกต่อเนื่องแม้ระดับนี้ แม้ขณะนี้ระดับน้ำจะลดลงบ้างแล้วแต่ว่ายังพบพื้นที่ลุ่มบางจุดน้ำท่วมสูง ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรชาวบ้านต้องนำสัตว์เลี้ยงไปอาศัยอยู่ริมถนน ชาวบ้านบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวเกิดน้ำท่วมซ้ำซากทุกปีเพราะว่าเป็นที่ลุ่มจนถึงขณะนี้ยังไม่มีหน่วยใดเข้ามาช่วยเหลือ ส่วนคลื่นลมในทะเลที่มีกำลังแรงทำให้ชาวประมงในหลายพื้นที่ยังไม่สามารถนำเรือออกจับสัตว์น้ำได้นานนับเดือนโดยที่จังหวัดสงขลาเรือประมงที่หลบคลื่นลมอยู่บริเวณเกาะหนูเกาะแมวเริ่มทยอยนำเรือกลับเข้าฝั่งเพราะว่าไม่สามารถฝ่าคลื่นที่สูงเกือบสี่เมตรได้ ส่วนพายุวาชิที่พัดถล่มประเทศฟิลิปปินส์ก่อนหน้านี้ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกระบุว่าได้กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำจะพัดขึ้นฝั่งประเทศมาเลเซียในวันพรุ่งนี้ซึ่งจะส่งผลให้พื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชจนถึงนราธิวาสมีปริมาณฝนตกหนักบางพื้นที่ส่วนคลื่นลมในทะเลยังคงทวีความรุนแรงขึ้นชาวประมงควรงดออกทะเลต่อไป
ส่วนในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิที่ลดลงอย่างต่อเนื่องก็ทำให้หลายจังหวัดต้องเร่งจัดสรรงบประมาณจัดซื้อเครื่องกันหนาวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัยนะคะขณะที่บางจังหวัดจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวช่วงหน้าหนาวนี้ค่ะ ความสวยงามของทุ่งทานตะวันในโครงการทุ่งทานตะวันบานที่บ้านค่ายจังหวัดระยองจัดร่วมกับเอกชนเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนพรรษาครบ แปดสิบสี่ พรรษาคาดว่าจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาจังหวัดระยองในช่วงฤดูหนาวนี้ อุณหภูมิที่ลดลงอย่างต่อเนื่องก็ทำให้ชาวบ้านหลายจังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างที่จังหวัดบุรีรัมย์และอุบลราชธานีต้องก่อไฟสร้างความอบอุ่นค่ะซึ่งทางจังหวัดก็เตือนให้ประชาชนเพิ่มความระมัดระวังหลังเกิดเหตุเพลิงไหม้มาแล้วกว่าสิบครั้ง ขณะที่สภาพอากาศที่หนาวเย็นส่งผลดีกับชาวสวนแตงโมในอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ ผลผลิตในช่วงนี้จะมีขนาดใหญ่และน้ำหนักดีชาวสวนเร่งเก็บเกี่ยวแตงโมออกวางขายสร้างรายได้วันละกว่า สองพัน บาท ในภาคเหนือจังหวัดเพชรบูรณ์และน่านประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติหนาวทางจังหวัดเร่งจัดสรรงบประมาณจัดซื้อเครื่องกันหนาวแจกจ่ายประชาชนที่มีฐานะยากจนที่อยู่ห่างไกลและอาศัยอยู่บนยอดดอยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ข้อมูลจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระบุค่ะว่าตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนจนถึงปัจจุบันมีพื้นที่ประสบภัยพิบัติหนาวแล้ว สิบหก จังหวัดคือจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนแพร่อุตรดิตถ์น่านตากพะเยาสกลนคร เลยหนองคายนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์บุรีรัมย์สุพรรณบุรีและราชบุรีค่ะ
ขณะที่พื้นที่ตอนบนของประเทศประสบกับภัยพิบัติหนาวใน สิบหก จังหวัดกันแล้ว แต่ว่าในพื้นที่ภาคกลางไม่ว่าจะเป็นนครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี หรือว่ากรุงเทพมหานคร ในบางจุดยังต้องเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมขังกันอยู่นะคะ ในช่วงยังท่วมยังทุกวันนี้ไปดูความเดือดร้อนของพี่น้องในตำบลหนองเงาพราย อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะ ตอนนี้ชาวบ้านที่อยู่ติดกับเรือกสวนไร่นายังคงประสบกับปัญหาน้ำท่วมขัง และต้องใช้เรือสัญจรเข้าออกตามบ้านเรือนขณะที่นาข้าวและสวนโปร่งฟ้าของชาวบ้านก็ยังคงจมน้ำเสียหาย ทำให้เกิดสองเดือนที่ผ่านมาชาวบ้านแทบจะไม่มีรายได้ แล้วก็ต้องปรับชีวิตด้วยการหาเลี้ยงชีพด้วยการจับปลาค่ะ ติดตามจากคุณจักรเพชรกุลทองค่ะ
แม้น้ำที่เคยท่วมสูงเกือบถึงชั้นสองจะลดระดับลงมาบ้างแล้วแต่ทุกวันนี้คุณลุงจรูนยังต้องพายเรือออกมาจากบ้านเพราะน้ำยังท่วมขังประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรทำให้การดำเนินชีวิตในแต่ละวันยังคงลำบากและระดับน้ำก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงจนเข้าสู่ภาวะปกติ
ก็เหมือนกันหมดละ ทุกบ้าน นะจมอย่างแบบนี้ไอ้ที่ไหนชั้นเดียวลำบากหน่อย ก็ต้องอยู่ตามถนนตามไอ้นั่นกันนะ โอ้ยลำบาก ก็ไม่รู้จะทำไงอ่ะก็ต้องทนเงินไปนะ นะทนจนจนแห้ง
ไม่ต่างไปจากชาวบ้านที่นี่อีกหลายคนที่ยังต้องใช้ชีวิตอยู่บนชั้นสองของบ้านขณะเดียวกันเรือกสวนไร่นาก็ต่างได้รับผลกระทบเนื่องจากอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำและติดคลอง ชาวบ้านที่ต้องอาศัยอยู่ตามท้องไร่ท้องนายังคงต้องทนทุกข์กับน้ำที่ยังท่วมขังอยู่นะครับโดยเฉพาะชาวสวนโปร่งฟ้าที่อำเภอไทรน้อยแห่งนี้หลายคนก็สูญเสียรายได้จากพืชสวนที่ล้มตายจากภาวะน้ำท่วมหนักในปีนี้ครับ ต้นโปร่งฟ้าของนายศรีนรขุนต้องจมน้ำเสียหายกว่าหกไร่หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยสร้างรายได้เดือนละกว่า สามหมื่น บาทจากการตัดใบไปขายนำไปตกแต่งตามซุ้มในงานต่างๆทำให้เกือบสองเดือนที่ผ่านมาชาวบ้านคนนี้ต้องปรับตัวหาเลี้ยงชีพด้วยการจับปลาเหมือนกับชาวสวนคนอื่นๆที่หันมายึดอาชีพทำปลาเค็มขายระหว่างที่รอน้ำลด
ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรก็หาปลาเป็นอาชีพหาปลากินไปวันๆอย่างนั้นนะหาดักไข่กิน วันๆก็รอน้ำลดอีกทีก็จะฟื้นฟูทำอะไรก็ยังไม่รู้เลยนะ พอเดี๋ยวน้ำท่วมอีกก็เสียหายอีกไหนไม่ทำไง ก็ต้องอย่างนี้
แม้ตำบลหนองเพรางามจะเหลือพื้นที่บางส่วนเท่านั้นที่ยังมีน้ำท่วมขังแต่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดยืนยันว่าหากสามารถสร้างคันดินกั้นน้ำและสูบน้ำที่ขังลงสู่คลองในหมู่บ้านเพื่อระบายลงคลองทวีวัฒนาอีกไม่เกินหนึ่งเดือนชาวนาชาวสวนที่นี่จะได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ
ก็คาดว่า อีกเดือนเดียวเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยตรงไหนที่ที่นั่นได้เนี่ย ได้ได้ทำนาแน่นอนได้ทำนาแน่นอนผมผมผมมองแล้วอีกเดือนหนึ่งเนี่ยนะฮะอย่างอย่างที่ท่านเห็นน้ำเล้งอะไรข้างหน้าเนี่ย ถ้าตรงไหนที่มัน เนี่ยภายในอาทิตย์เนี้ยภายในอาทิตย์เนี้ยจะจะมีแมคโครมาปิด จะมาปิดมีอยู่ช่องหนึ่งที่มันไม่สามารถใช้คนได้ต้องใช้แมคโครเครื่องเครื่องทุ่นแรง มาบล็อกแล้วกู้เลยฮะกู้เลยประมาณเกือบพันไร่
สามสัปดาห์แล้วที่ระดับน้ำในอำเภอไทรน้อยได้ลดลงอย่างต่อเนื่องชาวบ้านบางคนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติในขณะที่ชาวบ้านที่อาศัยตามท้องไร่ท้องนากว่าหนึ่งร้อยสิบห้าครัวเรือนในตำบลหนองพราวงามแห่งนี้ยังไม่พ้นความทุกข์ยากเนื่องจากเป็นพื้นที่เข้าถึงยากทำให้ที่ผ่านมาความช่วยเหลือยังเข้าไปไม่ถึงเต็มที่มีเพียงความช่วยเหลือจากคนในชุมชนเท่านั้นที่เป็นเหมือนกำลังใจให้สามารถต่อสู้กับอุทกภัยที่เกิดขึ้นมาจนถึงวันนี้ จากเพชรกุลทอง Thai PBS รายงาน
หลังจากน้ำลดหลายพื้นที่ต้องเจอกับปัญหาดินทรุดตัวนะคะอย่างพื้นที่หลายหมู่บ้านในตำบลบ้านกลุ่มอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาดินริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยายังทรุดตัวต่อเนื่องค่ะหลังน้ำที่เคยอุ้มดินในช่วงน้ำท่วมลดระดับลงส่วนพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากดินทรุดตัวก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งนำเสาเข็มไปปักตลอดแนวริมตลิ่งป้องกันไม่ให้ตลิ่งทรุดตัวเพิ่มขึ้น เจ้าหน้าที่เทศบาลบางบานตำบลบ้านกลุ่มอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานำเสาเข็มกว่าสามร้อยต้นไปปักตลอดแนวตลิ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ทรุดตัวในพื้นที่หมู่ที่แปดตำบลบ้านกลุ่มหลังระดับน้ำลดลงจึงทำให้ดินริมตลิ่งที่เคยอุ้มน้ำทรุดตัวเป็นแนวยาวกว่ายี่สิบเมตรและขยายวงกว้างสิบห้าเมตรค่ะทำให้เจ้าของบ้านต้องรื้อบ้านหนีไปแล้วสี่หลังเพราะไม่มั่นใจในความปลอดภัย ก่อนหน้านี้ก็มีบ้านหนึ่งหลังเสียหายจากดินทรุด ชาวบ้านส่วนใหญ่บอกว่ากังวลเพราะเกรงว่าตลิ่งจะทรุดมากกว่านี้แต่หลังจากเกิดเหตุทางจังหวัดและหลายหน่วยงานก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่นำเสาเข็มไปปักแนวตลิ่งจึงทำให้คลายความกังวลไปได้บ้าง นอกจากพื้นที่หมู่ที่แปดตำบลบ้านกลุ่มแล้วก็ยังมีพื้นที่ใกล้เคียงที่เป็นจุดเสี่ยงดินทรุดอีกด้วยค่ะ
อืมโอเคเดี๋ยวผมจัดการ
แนวโน้มภัยพิบัติทางธรรมชาติที่จะเพิ่มมากขึ้นในประเทศไทยในอนาคตรวมทั้งสิ่งที่สะท้อนให้เห็นหลังจากที่เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ในครั้งนี้ว่าชาวไทยนั้นอาจจะไม่มีความพร้อมเพียงพอในการรับมือกับภัยพิบัติทำให้นักวิชาการด้านภัยพิบัตินั้นเสนอให้รัฐบาลบรรจุการเรียนการสอนด้านภัยพิบัติไว้ในหลักสูตรการศึกษาทั้งระดับโรงเรียนและชุมชนค่ะเพื่อให้รับมือกับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตโดยมีข้อมูลรายงานความเสี่ยงโลกในปีนี้ระบุนะคะว่าประเทศไทยมีความสามารถในการรับมือกับภัยพิบัติอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบหกค่ะโมเดลสึนามิจำลองของนักเรียนโรงเรียนสตรีมหาพฤฒารามแสดงให้เห็นถึงการเกิดสึนามิในหลายรูปแบบ และความรุนแรงของคลื่นเมื่อเคลื่อนเข้าสู่ฝั่งได้รับความสนใจจากนักเรียนโรงเรียนต่างๆที่มาเข้าร่วมชมงานเด็กไทยเรียนรู้ภัยพิบัติแม้ว่าเกิดเหตุสึนามิในประเทศไทยกำลังจะครบรอบเจ็ดปีแล้วแต่ว่านายสมิทธธรรมสโรจน์ประธานกรรมการมูลนิธิสภาเตือนภัยแห่งชาติยอมรับว่าปัจจุบันยังไม่มีการบรรจุเรื่องภัยพิบัติในหลักสูตรการเรียนการสอนระดับโรงเรียนขณะที่ในต่างประเทศต้องเรียนรู้เรื่องภัยพิบัติตั้งแต่เยาวชนทำให้เมื่อเกิดภัยธรรมชาติคนไทยจึงไม่สามารถรับมือได้
ขององค์การอุตุนิยมวิทยาโลกนะครับ ปีหน้าเนี่ยเราจะมีน้ำมากมากขึ้น เนื่องจากการปรากฏการณ์ลานีญายังมีต่อเนื่องอยู่นะครับ แล้วก็ อาจจะเกิดแผ่นดินไหวหรือเกิดลานีญาขึ้นด้วย เพราะฉะนั้น การที่เตรียมตัวไว้ในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะการ ที่รัฐบาล จะดำเนินการจัดการอย่างใดเนี่ยควรจะต้องรีบทำนะครับ
ด้านรองศาสตราจารย์เสรีสุภราทิตผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตบอกว่าประเทศไทยยังไม่ให้ความสำคัญกับการศึกษาด้านการจัดการภัยพิบัติขณะที่ผู้เรียนจบด้านนี้ก็ยังไม่มีงานรองรับรัฐบาลควรให้ความสำคัญและเข้ามาช่วยเหลือเพราะว่าประเทศญี่ปุ่นแม้จะมีประสบการณ์และระบบการเตือนภัยที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในโลกก็ยังไม่สามารถรับมือกับภัยพิบัติครั้งใหญ่ได้
ภาคประชาสัมพันธ์และเยียวยาประเทศไทยของเรา
เรื่องโอกาสที่จะเกิดแถวๆมหาแปซิฟิกก็มันมี
เอาวิกฤตน้ำ ใกล้ตัว
นะพอมีเพราะฉะนั้นเเราเราเนี่ยโชคดีตรงที่ว่า
ตอนนี้เราก็พาลูกศิษย์มาเรียนรู้เกี่ยวกับสาเหตุของน้ำท่วม
ระยะเวลาเนี่ยมันจะจะเกิดหลังจากเกิดแผ่นดินไหวมันจะจะนาน
แล้วก็พาลูกศิษย์ ที่
นานเนี่ยเรามีเวลาแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย
โรงเรียนนี้ต้อง
มันมีเวลาก็ตามเนี่ย
ว่าเพราะเรา
ถ้าเราไม่ตระหนักถ้าไม่รู้เนี่ย
ที่น้ำท่วมเขาไม่ได้อยู่
อย่างชาวประมงอย่างคนท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้อยู่อาศัยเขาไม่เคยไม่รู้ว่าน้ำ
ถ้ายังอยู่ในริมทะเล
เรียกน้ำท่วมตอนเขาไม่เคยตรงนั้นเป็นยังไง
มันก็ไม่ได้ นะเพราะสึนามิมันต้องหนีอย่างเดียว
เขาก็มีการอพยพแต่เราก็ไม่ว่า
นะต้องขึ้นที่สูงอย่างเดียวเท่านั้น
เพราะว่าทุกคนต้องมีมีมีการร่วมเป็นของตัวเอง
นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลย เลยเป็นบทเรียนว่า
นะครับแต่เราต้องการพาเขาไปเรียนรู้ให้เห็นหัวใจตรงนี้
รัฐบาลต้องกลับมา สนใจกับชุมชน กับโรงเรียนกับการศึกษา
เพราะว่า เราเคย
นะอย่างนั้นมาก
อยุธยาเป็น
อย่าไปสนใจกับว่าจะสร้างอะไรที่จะป้องกัน
นักวิชาการด้านภัยพิบัติเห็นตรงกันว่าประเทศไทยต้องมีการบรรจุองค์ความรู้ด้านภัยพิบัติลงไปในระบบการเรียนการสอนของประเทศทั้งในระดับนักเรียนระดับนักศึกษาและประชาชนทั่วไปเพื่อให้มีความรู้ที่จะรับมือกับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตเพราะปัจจัยการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเปลือกโลกและปัจจัยนอกโลกอย่างเช่นการระเบิดของดวงอาทิตย์อาจจะทำให้เกิดภัยพิบัติได้ตลอดเวลา ทั้งนี้มีข้อมูลรายงานความเสี่ยงโลกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พบว่าประเทศไทยมีความสามารถในการรับมือภัยพิบัติอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบหก
แม้ว่าหลายๆพื้นที่ระดับน้ำจะลดลงเกือบกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วก็เข้าสู่กระบวนการของการฟื้นฟูกันหมดแล้วแต่ว่าหลายพื้นที่ก็ยังคงมีน้ำท่วมขังในระดับสูงนะคะอย่างบางอำเภอของจังหวัดนครปฐมที่ยังคงต้องพูดคุยในเรื่องของการระบายน้ำกันอยู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
จำได้ไหมวันที่คุณเผลอใจให้ใคร และวันที่ใครเผลอใจให้คุณ วันที่คุณและใครๆลอยคอ Thai พี บี เอส สสส และเครือข่ายพลังบวกชวนคนไทยคิดถึงวันลำบากแต่ทำให้คนไทยมีใจให้กัน ใน